ศึกใหญ่ในศึกไทยลีกวันกำลังจะเริ่มขึ้น ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเตรียมเปิดบ้านที่ทรูบีจีสเตเดียมรับการมาเยือนของอุทัยธานี เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เกมนี้ถือเป็นอีกหนึ่งแมตช์สำคัญของฤดูกาลที่อาจมีผลต่อการลุ้นแชมป์โดยตรงของเจ้าบ้านทรูแบงคอกที่กำลังอยู่ในฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่อง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดมีมูลค่าทีมรวมราว เจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านยูโรมากกว่าอุทัยธานี เอฟ ซี ที่มีมูลค่าประมาณ สี่จุดเจ็ด ล้านยูโร ซึ่งสะท้อนถึงศักยภาพของผู้เล่นและความลึกของขุมกำลังอย่างชัดเจน ความต่างกว่า สาม ล้านยูโรนี้แสดงให้เห็นว่าเจ้าบ้านเหนือกว่าทั้งด้านตัวผู้เล่นและประสบการณ์ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดทำได้ยอดเยี่ยม ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมรุกยังคงเฉียบคมส่วนเกมรับเหนียวแน่น ขณะที่อุทัยธานี เอฟ ซี ฟอร์มตกไปพอสมควรแพ้มากกว่าชนะในช่วงหลัง โดยเฉพาะเกมเยือนที่มักพลาดง่าย และทำให้ต้องตกไปอยู่โซนท้ายตาราง สถิติการพบกันที่ผ่านมาทั้งสองทีมเจอกัน สี่ ครั้งทรูแบงคอกชนะไปถึง สาม เสมอ หนึ่ง และอุทัยธานียังไม่เคยเอาชนะได้เลยเจ้าบ้านยิงรวม เก้า ประตู ส่วนทีมเยือนทำได้เพียงลูกเดียว ซึ่งยืนยันได้ว่าเป็นคู่ที่ยังคงมีช่องว่างในคุณภาพอย่างชัดเจน สำหรับแฟนบอลในไทยเกมนี้สามารถติดตามชมได้ผ่านแพลตฟอร์มถ่ายทอดสดของไทยลีกเช่นไทยลีกไลฟ์หรือช่องกีฬาที่มีลิขสิทธิ์ในประเทศ รวมถึงบริการสตรีมมิ่งกีฬาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อพิจารณาจากฟอร์มล่าสุดขุมกำลังและสถิติการเจอกันที่ผ่านมาคาดการได้ว่าทรูแบงค็อกยูไนเต็ดจะยังคงเดินหน้าคว้าชัยชนะในบ้านได้อีกครั้งผลสกอร์ที่มีแนวโน้มมากที่สุดคือทรูแบงค็อกยูไนเต็ดชนะอุทัยธานี เอฟ ซี สองศูนย์